สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับเหา เหาตัวแม่เลยค่ะ ตัวใหญ่มาก สางได้จากหัวเมื่อกี้นี่เอง อันนี้บันทึกเป็นคลิปไว้ เพื่อที่สักวันเราจะกำจัดมันให้หมดไปจากหัวเรา ใช้ใบน้อยหน่านะคะ ให้เป็นใบแก่นิดนึง สำหรับบ้านไหนไม่มี คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ จะส่งไปให้ ก็หลายๆใบหน่อย เพราะว่าเราต้องคั้นเอาแต่น้ำนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ ครกจิ๋ว ก็ใส่ใบน้อยหน่าเข้าไปเลย สากไม่มีอ่ะ เลยต้องใช้ช้อน ลองดูจะรอดไหม ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใช้ช้อนบี้ๆ ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ เดี๋ยวคงต้องใช้มือขยำเอา มันก็เละประมาณนึงละ ได้น้ำมาแล้ว คือถ้าถ่ายคลิปไปด้วยขยำไปด้วยมันจะไม่ถนัดอ่ะ ก็เลยต้องใช้วิธีวาร์ปเอานะคะ นี่เป้าหมายของเรารออยู่ในอ่างแล้ว น้องน้อยหน่า เลยต้องใช้ใบน้อยหน่า <laughs> ไม่เกี่ยว น้ำของมันจะเป็นเมือก เมือกนิดๆ กลิ่นไม่ฉุนค่ะ ถ้าเทียบกับยาสารเคมีที่คุณครูใช้หมักหัวเรากันเนี่ย สมัยเด็กๆ มันจะเหม็นมาก ใบน้อยหน่านี่ไม่เหม็นเท่า เราก็หมักเป้าหมายแล้ว อันนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของคุณแม่ละ ปล่อยเป้าหมายของเราให้เล่นน้ำตายใจไปก่อน <laughs> นี่ก็หมักของคุณแม่นะคะ คุณแม่ผมยาวไปถึงกลางหลังเลย ต้องตัดเพื่อเหาเลยอ่ะ เพื่อรักษาเหาอ่ะ ตัดจนปะบ่าเลยอ่ะ มันเป็นยี่ห้อที่ใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะ มันราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าสั่งทางเน็ตราคามันจะเบิ้ล เบิ้ลไปหน่อย อันนี้ซื้อจากร้านขายยาทั่วไป มันจะมาพร้อมหวีกับอะไรอะ แว่นขยาย ซึ่งมัน ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ สู้วิธีธรรมชาติเราไม่ได้ เราก็ปล่อยเป้าหมายของเราไป หมักไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ล้างห้องน้ำไปด้วย นี้ ห้องน้ำเราสะอาดทีเดียว <laughs> ก็มันเปื้อนไง จากตอนที่เราหมักใบน้อยหน่ามันก็ตก เออ ถูๆไทยๆเข้าไป ระหว่างรอ นี่ก็ได้ที่ละ มันไม่เหม็นนะ แล้วก็มันไม่อันตราย มันไม่ใช่สารเคมีอะ ใช่ไหม ก็ ฝากไว้แค่นี้ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ น้ำแรงๆนิดนึง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ